คำเตือน ขวดแชมพูแบบนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมจะมาประดิษฐ์อะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะนำขวดแชมพูเก่านะคะ มาทำที่เก็บแปรงค่ะ วิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวพี่อ้อมก็จะทำการแกะสติกเกอร์ส่วนนี้ออกก่อนเลยนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ก็แกะค่อนข้างจะง่ายค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นขวดครีมอาบน้ำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะพี่อ้อมก็จะทำการวาดลวดลายก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็ทำการวัดขนาดของแปรงก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำความสูงประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ติ๊กไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำการวาดลวดลายที่จะตัดนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราก็ทำการวาดโค้งๆมาแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดยาวๆขึ้นมาแบบนี้เลย ตัวนี้เราจะวาดคร่าวๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัดตกแต่งอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ้อมจะตัดตามรอยที่พี่อ้อมวาดเลย นี่ค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อ้อมจะทำการเช็ดทำความสะอาดด้านใน แล้วก็เช็ดคราบเมจิกตัวนี้ออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนคราบเมจิกที่ยังหลงเหลือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะใช้เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการชุบกับตัวกระดาษทิชชู่นะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นเศษผ้าหรือว่าสำลีก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเช็ดออกเลย นี่ค่ะ คราบเมจิกก็จะออกอย่างง่ายดายเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะทำการตัดเล็มขอบเพื่อความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พี่อ้อมก็จะเจาะรูที่บริเวณก้นขวดตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ นี่ค่ะ รูตัวนี้เราก็จะเจาะเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ก็จะได้ระบายน้ำออกได้ดีๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งจุดที่เราจะเจาะนะคะ ก็คือด้านหลังตรงนี้นะคะ เพื่อที่ทำเป็นที่แขวนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมก็จะวาดลวดลายตรงนี้นะคะเพื่อความสวยงามนะคะคุณผู้ชมจะนำสติกเกอร์มาติดก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่อ้อมก็จะวาดเป็นรูปดอกไม้สวยๆค่ะ นี่นะคะ พี่อ้อมก็จะวาดกิ่งก้านของเขาไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่เก็บแปรงของเราค่ะง่ายมากเลยนะคะคุณผู้ชมว่าง่ายไหมล่ะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมจะใส่แปรงของเราใส่ยาสีฟันเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายแสนง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ และก็เช่นเคยเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพี่อ้อมยินดีจะตอบทุกคำถามเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ